ดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ ตอนนี้มาอยู่ที่สถานีกลางบางซื่ออีกรอบ ค่ะวันนี้มาฉีดวัคซีนนะคะ มากับคุณแม่ด้วย พี่เนวคุณแม่ ไม่รู้ว่าวันนี้จะอัปเดตอาการได้ครบไหมนะคะ ถึงพรุ่งนี้นะคะ แต่คิดว่าน่าจะ อัพให้ได้ครบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงค่ะ ก็เหมือนขั้นตอนคราวที่แล้วนะคะ เข้ามาก็วัดความดันก่อน ปกตินะคะ ทุกอย่างเลย ค่ะ พอเซ็นอะไรยินยอมทุกอย่างแล้วก็เข้ามานั่งรอฉีดยาได้เลยนะคะ เขาจะฉีดยา จะถึงคิวแล้ว จะถึงคิวแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรออีกครึ่งชั่วโมงนะคะ สังเกตอาการ ก็เรียบร้อยสำหรับวันนี้นะคะ
เช้าอีกวันละจ้า ก็เหมือนครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว ตอนนี้อารมณ์คือแบบ เมื่อยอ่ะ เมื่อยทั้งตัว
ประโยคว่ามาก่อนที่
ใช้คำว่าเมื่อยทั้งตัว
บอกไปฉีดมาแก่แล้วว่า
เออ แต่หลับดีมาก เมื่อคืนคือหลับ หลับสนิทมาก
บอกว่า ไอ้พี่หนีไปไหน อ๋อไปฉีด
แต่เมื่อย
ที่ไปโรงงาน ครั้งแรก
แค่นั้นเองค่ะ อาการอื่นก็ไม่มีอะไร ไม่ ไม่เวียนหัว ไม่อ้วก ไม่อะไรเลย
เขาบอกไปฉีดทำไมแก่แล้วหัวเขาเลยไม่ฉีดขึ้นเลยไม่ฉีดเลย
โอเคเนาะ ค่ะ อ่ะ
ไม่มีอะไร
ก็
บอกไม่รู้ดิเอ๊ะลงทะเบียนแม่ก็ต้องไป
วันนี้ครบสองเข็มแล้วก็ อุ่นใจแล้วนะคะ
พอไปถึงที่ไหนแจกเราเขาก็ยังไปฉีด
นะคะ
เมืองนอกเขายิ่งตื่นตัว แต่เขาก็เป็นไม่ขาดนะที่ประเทศอะไร
ก็ ก็อย่าลืมไปนะคะไปฉีดกันให้ครบสองเข็มนะคะ
ที่ประเทศแขก
นี่ไปละค่ะ
แม่เอาไปโยนลงแม่น้ำเฉยเลย
บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย
หอบไปหอบ